เอา
ไว้
แม่นบ่ อ๋อ อ๋อ เธอเอฟมาติ อ๋อ ฉันใช้ตัวน่ะ ฉันรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นอยู่นะ
นี่เธอ บอกอันเนี้ย เมื่อก่อนฉันมีปัญหาผิวหน้ามัน
อ๋อ
ผิวหน้ามีเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเนี่ย ทาตัวนี้อะ ใช้ดีแฮง
แม่นบ่
หน้าก็จะผ่องขาวใสขึ้นเลย แม่น
อ๋อ ใช้ฉันเบิ่งนะ อ๋อ ฉันไปเลย
เอาไปใส่หั่นน่ะ เป็นหยังเธอ
ฉันหนักใจไหมเธอ
เรื่องหยัง
โอ้ เพื่อนฉันน่ะ มันมากรุงเทพฯ แม่นบ่ มันมาสงกรานต์แม่นบ่ ช่วงนี้มันเป็นสงกรานต์แม่นบ่ แล้วทีนี้อะ มันละนัดเจอฉัน มันให้ฉันไปหา แต่ว่าฉันบ่กล้าไปแหม
เป็นหยัง
หน้าฉันดำอะ ฉันตากแดดหลาย แดดมันแรงอะเธอ มันร้อน หน้าฉันดำอะ หน้าฉันแห้งแหม เออ แต่ว่าหน้าเธอคือใสๆ อะ หน้าเธอคือใสอะ เธอใช้หยังอะ
เอา ก็ครีมที่เธอให้ฉันหั่นเด้
เอาครีมอีหยังเธอ ครีมตัวใด
นี่เด้ ครีมจุฬาเซรั่มนี่ไงเธอ นี่ไง ฉันเอาไปซื้อมา นี่ไง ตุนไว้เลยนะ
เอาครีมที่ฉันให้เธอตอนนั้นน่ะ
แม่น ไหนล่ะ ไอ้ขวดที่ฉันใส่ประจำนี่ไง ใช้ดีแฮงนี่ เห็นบ่
เอาเธอยังใช้อยู่เหรอ
ใช้ตัวเนาะ ของมันใช้ดีเนาะ
เอาของฉันน่ะมันเบิดแล้วแม่เธอ ของฉันมันเบิดแต่โดนแล้วอะ
เนี่ย เนื้อเซรั่มเขาก็จะบางเบา
เอาอันนี้นะเธอ อันนี้เธอไปเอฟมาใหม่เหรอ สาม
แม่น ขวด ฉันไปเอฟมาใหม่ ของมันจะขาดตลาด ฉันก็เลยเอฟมาใหม่
แม่นเหรอ อ๋อ อ๋อ เธอเอฟมาติ อ๋อ ฉันใช้ตัวน่ะ ฉันรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นอยู่นะ
นี่เธอ บอกอันเนี้ย เมื่อก่อนฉันมีปัญหาผิวหน้ามัน
อ๋อ
ผิวหน้ามีเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระ พอทาตัวนี้อะ ใช้ดีแฮง
แม่นบ่
หน้าก็จะผ่องขาวใสขึ้นเลย แม่น
ใช้ฉันเบิ่งนะ อ๋อ ฉันไปเลย
เอาไปใส่หั่นน่ะ โอ้ย เบิดลักของพ่อกับลักของฉัน โอ้ย จั่งนายคนนี้เนาะ